หลายๆ คนที่เล่นทาคอฟไวป์นี้ต่างก็ทรมานกันหมด เพราะว่าเป็น hardcore wipe ที่เขาปรับให้เกมที่เล่นยากอยู่แล้วอย่าง Escape from Tarkov ทำให้เป็นเกมที่ยากขึ้นไปอีก ไม่ว่าจะเป็นการที่เราไม่สามารถนำยาหรือกระสุนสำรอง รวมถึงเงินใส่เข้าไปใน Secure Container ได้ หรือการปรับให้ของที่ขายกับเทรดเดอร์แพงขึ้น และของที่นำมาขายก็ได้ราคาต่ำลง หรือจะเป็นค่าประกันที่แพงหูฉีก และมีอีกหลายอย่างที่ปรับให้เกมนั้นเล่นยากขึ้นมากๆครับวันนี้เป็นการผจญภัยของผมกับแมป Ground Zero เป็นแมปที่เปรียบได้ดั่งอ่างน้ำสีเลือด ที่เกิดขึ้นมาไม่ทันไรก็เป็นอันได้ปะทะกับผู้เล่นคนอื่นทุกที กับ hardcore wipe แบบนี้มันก็ยากขึ้นไปอีก ผมต้องเล่นอย่างระมัดระวังเพื่อผ่าน quest ของแมปนรกนี้ไปให้ได้ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปรับชมกันครับ ไป let's go เอาละเราลงมาใน raid ละ Ground Zero ตรงจุดที่ผมเกิดเนี่ยมันคือลานจอดรถของตึกเทอร่ากรุ๊ปนะครับ ตรงบริเวณด้านนอกที่ผมส่องออกไปนี้จะเป็นจุดที่อันตรายที่สุดของจุดเกิดนี้ครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่ player ที่เกิดบริเวณนั้นจะ rush เข้ามาที่บริเวณลานจอดรถที่เราอยู่ครับ ดังนั้นทุกครั้งเลยที่ผมเกิดบริเวณนี้เนี่ยผมจะมาดักส่องรอไว้ก่อน แต่ถ้ารอสักพักแล้วศัตรูยังไม่ดันเข้ามาเนี่ยผมก็จะเข้าไปในตัวตึกเทอร่ากรุ๊ปครับ ปืนที่ผมนำมาลงใน raid นี้มันคือปืน MP5 ครับ แต่ว่าเป็นชุดแต่งแบบสั้น ผมได้มาจาก Scav ตอนที่ผมลงก่อนหน้านี้ ก็เลยเอามาติด red dot แล้วก็พร้อมเล่นเลยครับ ในช่วงต้น wipe แบบนี้เนี่ย ปืนอย่าง MP5 ที่มี fire rate ที่สูง และก็มี recoil ที่ต่ำเนี่ยจะได้เปรียบมากๆเลยครับ เพราะว่าศัตรูไม่ได้ใส่เกราะที่หนามาก เราก็สามารถยิงลูดที่ตัวได้ หรือว่าจะยิงที่หน้าก็สามารถยิงได้ง่าย ๆ เลยครับ เจอของดีครับ ปืน MCX มากับกระสุน BCP FMJ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ากระสุนมันมีค่าเจาะเกราะเท่าไหร่ ผมเลยดึงกระสุนออกมาดู stat ครับ ปรากฏว่าค่าพลังในการเจาะของมันถึง 30 เลยนะครับ ก็คือยิงเกราะ 3 ได้สบายเลย ผมเลยตัดสินใจเอา Red Dot ที่ติดอยู่กับ MP5 ของผมนำมาติดตั้งให้กับเจ้า MCX กระบอกนี้นะครับ และใครจะเชื่อว่าในไม่นานผมก็มีโอกาสได้ใช้มัน PMC ครับ อยู่ด้านหน้าเข้ามาบริเวณลานจอดรถแล้ว เขาหลบไปมุมด้านขวา รีบดันไป take พื้นที่ครับ เรียบร้อยครับ เมื่อกี้ตรงบริเวณที่เราอยู่ค่อนข้างเสียเปรียบครับ มุมค่อนข้างจำกัด ผมเลยปาระเบิดเพื่อไล่พื้นที่ของเขา
ดีนะมี MCX กระบอกนี้
ถึงแม้เราจะฆ่าเขาไปแล้วแต่ก็อย่าเพิ่งวางใจครับ ผมเลยยังไม่รู้ศพเขาและดันมาเคลียร์ด้านขวาก่อนครับ แต่คิดว่าน่าจะเคลียร์แล้วครับ เดี๋ยวผมจะรักษาตัว ต้องบอกเลยว่าเจ้า MCX กระบอกนี้ช่วยชีวิตผมไว้นะ แต่ว่ากระสุนมันก็มาแค่แม็กเดียวครับ ไม่ได้เหลือเยอะแล้ว ฉะนั้นผมเลยสลับ red dot กลับไปที่เจ้า MP5 เหมือนเดิม ต้องบอกเลยว่าในทุกๆ ครั้งที่ผมบวก และต้องรักษาตัวเองโดยการใช้ผ่าตัดหรือว่า CMS นะครับ ผมจะรู้สึกเสียดายมากๆ แล้วก็น้ำตาไหล เพราะว่ามันมีจำกัดโคตรๆเลยครับ คือเราไม่สามารถหาซื้อมันได้แล้วครับ เพราะว่าตลาดมันปิด ต่อให้ผมเวล 15 มันก็จะไม่มีตลาดให้ผมไปซื้อ CMS นะ นั่นจึงทำให้ผมต้องเลือก fight อย่างระมัดระวังเลยครับ ไม่เข้า fight แบบมั่วซั่ว ต้องเข้า fight ในจังหวะที่จำเป็นเท่านั้น ไม่งั้นถ้าเกิดเราต้องมานั่ง heal โดยการใช้ CMS เนี่ยมันจะเปลืองมากๆ แถมตอนนี้แต่ก่อนมันใช้ได้ 5 ครั้ง ตอนนี้เขา nerf เหลือแค่ 3 ครั้งแล้วครับ เป็นอะไรที่hardcore โคตรๆเลยว่ะ BSG ขอบใจนะ ไอเวนหมอนี่ใช้ BPO 136 ครับ กระสุนเดียวกับ AKM แล้วเขาก็พกแม็ก 30 มาทั้ง 3 แม็กเลยนะ เป็นของหายากสำหรับปืน AK ลูก 7 นะครับ เราต้องเก็บไว้ เพราะว่าใน trader จะไม่มีขาย ใช้ลูก PS ด้วยครับ แรงมากๆ เจาะได้ถึงเกราะ 3 เลยนะครับ ถ้าเมื่อกี้ผมโดนเขายิงที่อก 2 นัดผมก็เดี้ยงแล้วครับ เดี๋ยวเราเดินหน้าไปทำ quest กันต่อครับ PMC ครับ ขึ้นไปด้านบนห้อง quest ผมไม่รู้ว่าเขามีเพื่อนไหมนะ แต่เส้นทาง hallway ข้างหน้านี้ไม่เหมาะที่จะดันเข้าไปเลยครับ เพราะว่าถ้าเราโดนยิงกลาง hallway เนี่ย เราจะไม่มีที่หลบเลย ผมเลยตัดสินใจที่จะยังไม่เข้าไปนะครับ ไว้ค่อยทำ quest นี้ทีหลัง กินยาแก้ปวดครับ บริเวณนี้เป็นพื้นที่เปิด ตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าจะทำ quest ไหนก่อน แต่คิดว่าน่าจะต้องลงไปทางใต้ดินก่อนครับ เพราะว่าในช่วงนี้ถ้าเกิดเดินตรงกลาง map น่าจะเสี่ยง ในหลายคลิปที่ผมพูดถึง Ground Zero ผมจะพูดถึงใต้ดินเสมอ ใต้ดินมันมักจะปลอดภัยกว่าข้างบนครับ ถ้าเกิดเจอ PMC ขึ้นมา มันก็จะเป็นแค่การสู้ระยะใกล้ และเราก็จะไม่ได้อยู่ในมุมเปิดกว้างที่ถูกยิงได้จากทุกทิศทางนะครับ คือว่าง่ายๆเราจะควบคุมสถานการณ์ fight ได้ง่ายกว่าครับ ปัจจัยเสี่ยงจะน้อยลง ซึ่งระหว่างที่ผมลงมานี้ ผมก็จะค่อยๆเดินไม่ส่งเสียงมากครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคนที่ลงมาก่อนหน้านี้แล้วได้ยินเสียงผมเนี่ย เขาก็จะระวังตัวเป็นพิเศษ แต่ถ้าผมแค่เดินปกติเนี่ย เขาก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงเท้าผมครับ ผมเดินมาเรื่อยๆ แล้วก็หยุดฟังเสียง ปรากฏว่าได้ยินเสียงเท้าด้านขวาครับ ไม่แน่ใจว่าเขาตายไหม โอเคครับ เรียบร้อย แต่ยังไม่แน่ใจครับว่าหมดยัง เดี๋ยวเราดันเข้าไปเคลียร์พื้นที่ เหมือนจะเคลียร์ครับ M4 กับหมวก 4 ค่าพลังของหมวกเขาไม่ลดเลยนะครับ แสดงว่าผมยิงเขาที่หน้า
อือหือ
loot มาให้เราแบบอิ่มๆเลยครับ มี car battery ด้วย ไว้ทำ hideout ได้ แล้วก็ tool set ไว้ทำ quest ต่อได้ของ mechanic ที่จะต้องไปซ่อมไฟที่ factory ผมว่าผมได้ออกก่อนแล้วครับ ไม่น่าจะได้ทำ quest ต่อละ raid นี้ เซเรว่าครับ ออกครับ ออกแบบไม่ต้องคิดเลย ทุก wipe เนี่ยผมเป็นคนที่มีปัญหาการหาเซเรว่ามากๆเลยนะครับ จนถึงขั้นต้อง craft เอาเลยแหละ แต่ wipe นี้มันน่าจะไม่มีทางได้ craft ครับ เพราะว่าของทุกอย่างมันค่อนข้างหายาก คิดว่าเซเรว่าอันนี้จำเป็นมากๆครับที่จะต้องเอาออกให้ได้
โอ้
Steamer item ครับ ของอันนี้ขายได้ประมาณ 2-3 หมื่นครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ใน hardcore wipe แบบนี้ของที่ทำเงินได้มันมีน้อยมากๆครับ
ออกดีกว่า
เป็น wipe ที่หาเงินยากมากๆเลย เพราะว่านอกจากว่าหายากแล้ว เขายังลดราคาที่ขายได้กับ trader ด้วยครับ จากปกติของบางอันขายได้เป็นหมื่น ตอนนี้ก็เหลือแค่ 6-7 พันเองครับ และของทุกอย่างที่ขายใน trader เนี่ยมันก็แพงขึ้นด้วย อย่างน้ำขวดหนึ่งของร้าน Therapist เนี่ยปกติแค่ 6,000 7,000 ตอนนี้แม่งขึ้นไป 20,000 แล้วครับ แม่งบ้ามากๆ ตรงนี้ scav เยอะเลยครับ น่าจะไม่มี PMC เหลืออยู่แล้ว แย่แล้วเปิดจุด ตัวผมหนักมากๆครับ วิ่งนิดหน่อย stamina ก็ลดฮวบเลย ตรงจุดนี้มันเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่ถ้าวิเคราะห์ดีๆแล้วเนี่ย ตึกนี้มันเป็นตึกที่มีป้อมปืนใหญ่ที่จะต้องขึ้นไปทำ quest กันนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเลี้ยวขวาไปเนี่ย มันจะเป็นทางเปิดโล่งเลยครับ ถ้าเกิดว่ามี PMC ดักอยู่เนี่ย เราแทบจะไม่มีโอกาสสู้เลย เพราะว่าเรามันจะไม่มี cover เลยครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ย ถ้าตัวหนักแบบนี้ผมมักจะทิ้งกระเป๋าแล้วก็กิน painkiller จากนั้นก็เข้าไปเช็คคร่าวๆก่อนครับว่าเคลียร์ไหมแต่สำหรับ raid นี้ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าในไม่นานก็มี scav เดินออกมาจากฝั่งขวา ซึ่งนั่นหมายความว่าบริเวณตึกนี้อาจจะเคลียร์ได้ครับ โอเค น่าจะเคลียร์ อย่างนี้น่าจะเคลียร์ raid นี้ลงมาเกิดตรงตึก Empire เลยครับ ซึ่งข้างๆของมันจะมีทางออกรถ และผมก็เตรียมเงินมาด้วย ซึ่งผมวิเคราะห์ดูแล้วตัดสินใจไม่ยากครับออกรถก่อนเลย เพราะว่าแบบนี้เนี่ยมันจะมี quest ให้ออกรถของสเกียร์ คือทุกคนนะแทบจะขี่คอแย่งกันออกเลยครับ แถม wipe นี้ยังปรับค่าใช้จ่ายที่ใช้ในการออกรถด้วยนะครับ จากปกติที่ประมาณ 5,000 ตอนนี้มันปรับเป็น 40,000 เลยครับ นั่นเท่ากับว่าถ้าเราลงมาแล้วเรายังไม่ได้ออกเนี่ยเงิน 40,000 ที่เราไม่สามารถเก็บไว้ใน Secure Container ได้เนี่ยเราต้องแบกความเสี่ยงไว้ครับ มันจะตกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ถ้าเราตาย ผมเลยตัดสินใจไม่ยากครับ ออกรถก่อนเลยครับ raid นี้ต่อให้จะขึ้นสถานะ run through แต่มันก็ไม่เป็นไรครับ แม่ต้นไว้ที่มันดีจริงๆ ทุกคนไม่มี suppressor เสียงยิงกันตุ้มตั้มตุ้มตั้ม มาครับ raid ที่ 3 raid นี้จะเป็น raid ที่ผมค่อนข้างจะ progression quest พอสมควรครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมทำยังไง เริ่มแรกเราเกิดที่ตึกป้อมปืนใกล้ๆกับตึกนากาทานิครับ ซึ่งข้างบนจะมีห้องคอมให้ loot แล้วก็มีปืนใหญ่อยู่ด้านบนที่เราจะต้องไประบุตำแหน่งเพื่อทำ quest ครับ ผมขอพูดถึง M4 กระบอกนี้หน่อยนะครับ M4 กระบอกนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือของแต่งที่ผมได้มาเนี่ย มันมาจากร้าน Peacekeeper ครับ ซึ่งก็คือ handguard สีแทนตัวนี้ ผมซื้อมาจากร้าน Peacekeeper ส่วน scope holo กับ grip มือ ผมหาเอาจากการเล่น Scav ครับ สิ่งที่ผมจะสื่อถึงก็คือข้อดีหรือข้อที่น่าสนใจอย่างหนึ่งของ Hardcore Wipe นี้เนี่ย การที่เราไม่มีตลาดหรือว่าการที่เราไม่มี trader ที่เลเวลสูงๆเนี่ย มันจะเกิดเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือการแต่งปืนตามมีตามเกิดครับ สิ่งที่ผมพูดถึงก็คือทุกอย่างมันจะไม่ได้มีเพียบพร้อมให้เราซื้อด้วยเงินครับ ทุกอย่างมันต้องขวนขวายจากการที่เราหาเอาจากใน raid เราได้อะไรจากใน raid เราก็เอามาแต่งปืนของเราตามนั้นครับ ซึ่งมันจะทำให้ปืนที่เราใช้ในแต่ละกระบอกเนี่ยที่เราแต่งเองมันจะมี story ของตัวมันเองครับ ว่าคุณได้ของแต่งชิ้นนี้มายังไง ไปเจอมาตรงไหนทำไมปืนของคุณหน้าตาจึงกลายเป็นแบบนี้ อะไรแบบนี้ครับ เป็นเสน่ห์ที่ผมชอบมากๆของ Hardcore Wipe นี้นะ ตึกข้างหน้านี้ก็ถือว่าเป็นจุดเกิดของ PMC จุดหนึ่งครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเคลียร์พื้นที่กัน ดูเหมือนว่าจะเคลียร์ครับ เดี๋ยวผมจะลงไปชั้นใต้ดินเพื่อไปตึก Empire ที่เป็นจุดที่มีป้อมปืนที่เราจะต้องเข้าไปทำ quest ครับ ลงมาถึงใต้ดินแล้วครับ ตรงบริเวณแถวนี้มีของให้ฟาร์มนิดหน่อยครับ ตอนนี้เราอยู่ใต้ตึก Empire แล้วครับ พบว่าประตูชั้นล่างดันเปิดอยู่นะ ไม่แน่ใจว่าได้มีคนผ่านมาทางนี้แล้วก็ขึ้นไปด้านบนหรือเปล่า ฉะนั้นผมต้องระวังให้ดีครับ ของในกระเป๋าตอนนี้ค่อนข้างเยอะครับ ผมจะหาที่ทิ้งไว้ข้างล่างแล้วค่อยขึ้นไปเล่นด้านบน เพราะว่าน้ำหนักที่มากนี้มันจะทำให้ผมไม่คล่องตัว MC ครับ อยู่สุดทางฮอลเวย์ ทางนั้นมันเป็นทางตันนะ ผมจะควักระเบิดปาใส่พวกเขา มี2ตัวครับ อีกคนนึงไม่แน่ใจว่าตายไหม เดี๋ยวผมจะต้องดันเข้าไปเช็ค โอเคครับ เรียบร้อย เขาวิ่งหนีเข้าไปห้องด้านใน ซึ่งในห้องนั้นจะมีกับระเบิดนะครับ เผื่อใครไม่รู้ เราส่งเสียงเยอะมาก เดี๋ยวผมจะต้องรีบขึ้นไปทำ quest ระบุตำแหน่งป้อมปืนข้างบน ระบุตำแหน่งป้อมปืนเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรากลับลงไปที่ชั้นใต้ดินกัน ผมตัดสินใจที่จะไม่รูทพวกเขาแบบละเอียดนะครับ แต่ว่าผมได้กระเป๋าของเขามาใบหนึ่ง ซึ่งเขาก็รูทของมาเต็มกระเป๋าเลยครับ เดี๋ยวผมจะคัดของที่จำเป็นแล้วก็เดินทางไปกันต่อที่เส้นทางใต้ดินนี้ครับ Quest ต่อไปที่ผมจะไปทำก็คือ quest ของ mechanic ที่จะต้องไปเก็บฮาร์ดไดรฟ์ที่อยู่ในตึกเทอร่ากรุ๊ปครับ ตรงไปสุดทางใต้ดินนี้จะสามารถไปโผล่ตรงนั้นได้ ระหว่างนี้ก็ loot ของตามทางผ่านไปเรื่อยๆครับ มีของให้ loot เยอะครับใต้ดินนี้ มาสุดทางขึ้นด้านบนมาแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปตึกเทอร่ากรุ๊ปกัน มีร่องรอยของศพ Scav พอสมควรครับ ลักษณะการเล่นของผมจะสังเกตได้ว่าผมจะไม่รีบ rush เข้ามาที่ตึกนี้นะครับ จะเล่นไปตาม flow การเกิดของเรา ถ้าเราเกิดใกล้ก็จะเข้ามาตึกนี้ก่อน แต่ถ้าเราเกิดไกลเราก็จะค่อยตามมาทีหลัง เพราะว่าถ้าเราเกิดไกลแล้วเราวิ่ง rush มาเลยเนี่ย มันมีโอกาสที่จะปะทะสูง Scav AI ครับ ผมยิงซะนานเลย เพื่อนๆจะเห็นได้เลยครับว่าศพในบริเวณนี้เยอะมากนะ มีทั้งศพ PMC กับ Scav มันเป็นจุดที่ทุกคนมักจะแห่มาทำ quest กันเสมอครับ มาที่ศพนักวิทยาศาสตร์แต่ไม่เจอกุญแจครับ น่าจะมีคนเอาขึ้นไปขายข้างบนแล้ว มีศพตลอดแนวเลยครับ ข้างบนนี้ก็มี ห้องนี้แหละครับ ได้ฮาร์ดไดรฟ์มาแล้ว ไปจากที่นี่กัน เสร็จอีก quest หนึ่งครับ เป็น quest ของ therapist ที่เราจะต้องเก็บยาส่งให้ therapist 3อันแล้วก็มาแตะเต็นท์ยาครับ เต็นท์ยานี้จะอยู่ที่บริเวณทางออกพอดี เยี่ยมเลย จบไปแล้วนะครับกับการผจญภัยของผมกับแมป Ground Zero ใน Hardcore Wipe นี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่า feeling มันแตกต่างมากครับกับ wipe ก่อนๆ คือเราไม่สามารถเก็บกระสุนสำรอง หรือว่ายาที่เราใช้เข้าไว้ใน Secure Container ได้ครับ มันทำให้เราเล่นแบบระมัดระวังมากๆ เพราะกลัวของตก แถมค่าประกันก็แพงลิบลิ่ว คือถ้าเราตายเราก็จะเสียเกียร์ชุดนี้ไปเลย ผมเลยเล่นค่อนข้างระวังมากกว่าเดิม จากปกติที่เป็นคนที่เล่นระวังมากๆ ก็เล่นระวังมากขึ้นไปอีก ถ้าใครชอบคลิปลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนมีความสุขการเล่นเกม และเจอกันที่ทาคอฟครับผม สวัสดีครับ